ชายสายปลา คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณชายสายปลานะครับผม คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เรื่องปอปลานะครับ <laughs> ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุณหภูมิที่เหมาะสมในการที่จะเลี้ยงปลาน้อยๆของเรานะครับผม อุณหภูมิที่เหมาะสมหมายความว่ายังไง อืม อุณหภูมิที่เหมาะสมก็คือสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้ มันก็จะ อ่า ก็จะอยู่ตามอุณหภูมิที่เหมาะสม อ่า อย่างประเทศไทย อุณหภูมิประมาณ สามสิบ กว่า ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะกับการที่จะเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ ประเทศเกษตรกรรม อ่า เหมาะที่จะเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ประเทศไทยมีแทบทุกชนิด หรือว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์เอ่ย ทั้งเลี้ยงปลา เลี้ยงม้า เลี้ยงช้าง เลี้ยงนก เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ ประเทศไทยเลี้ยงได้หมด เพราะว่าอุณหภูมินั้นเหมาะสม ทีเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกังวลว่าน้องปลาของเรานั้นจะอันตรายไหม ในเวลาที่เราเลี้ยงน้องเนี่ยอยู่บริเวณนอกภายนอกบ้าน ภายนอกอาคาร ซึ่งประเทศไทยกลางวันก็ร้อน กลางคืนก็เย็นลงมาหน่อย แต่พอหน้าหนาว กลางวันก็หนาว กลางคืนก็หนาว หนาวนะครับผม <laughs> ก็ที่ผมจะบอกนี้ก็คือไม่ต้องกังวลมากนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอุณหภูมินั้นมันเปลี่ยนแปลงก็จริง มันร้อนก็จริง มันหนาวก็จริง แต่มันค่อยๆไต่ระดับนะครับผม มันค่อยๆไต่ระดับ เวลาที่หน้าร้อนเนี่ย อุณหภูมิประมาณ สามสิบ กว่าถูกไหม กลางคืนมันก็ตกมาประมาณ สามสิบ อ่ะ สามสิบ กว่า สาม สามสิบห้า ตกมา สามสิบ หรือจะเป็นหน้าหนาว อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า กลางคืนกลายเป็น ยี่สิบ หรือบางที่หนาวๆเลย ภาคเหนือเลยอะ ภาคเหนือเลย อุณหภูมิ ยี่สิบ ไต่ลงมา สิบห้า ซึ่งในช่วงอุณหภูมิมันต่างกันเยอะนะ แต่มันไม่น่ากลัว เพราะว่าอะไร มันไม่อันตราย เพราะว่าอะไร มันค่อยๆไต่ระดับ ในหนึ่งวันเนี่ย มันไต่ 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 ทำให้น้องเนี่ยสามารถปรับตัวได้ ปรับอุณหภูมิได้ ไม่ต้องกังวลนะครับผม น้องเป็นสิ่งมีชีวิตนั้น มีการปรับตัวเพื่อการเอาชีวิตรอดอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว ก็คืออยู่ได้ พูดง่ายๆ คนเราก็ปรับตัวอยู่ได้ อยู่ภาคไหนก็อยู่ได้ ความหนาวอยู่ได้ เพราะว่ามีการปรับตัวนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้เล็กๆน้อยๆ แต่ที่ผมอยากจะบอกเคล็ดลับอีกนิดนึงก็คือ หน้าหนาวเนี่ย น้องปลาจะกินเยอะเป็นพิเศษ กินเยอะเป็นพิเศษเพราะเขาต้องการสะสมไขมันเข้าไป สะสมไขมันเข้าไป เพื่อสู้กับความอุณหภูมิที่มันหนาว กินเยอะๆ มันจะไปสู้กับความหนาว มันทำให้อุ่น เพราะฉะนั้นช่วงนี้น้องปลากินเยอะ ถ้าเขาขอเราให้ เขาขอเราให้ น้องปลาก็จะตัวใหญ่ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังก็รู้ว่า ยิ่งปลาตัวใหญ่อะ มันก็ยิ่งดีใช่ไหม เจ้าของชอบ คน คนเลี้ยงชอบ ปลาตัวใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรเอ่ย หรือสัตว์อะไรเอ่ยก็ตาม ตัวใหญ่ๆ มันจะมีมูลค่าแพง คุณลองสังเกตดูนะ นี่แหละ ผมก็จะฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ว่าการเลี้ยง การเลี้ยงปลาไม่ต้องกังวลเรื่องอุณหภูมินะครับผม ประเทศไทยเหมาะอยู่แล้ว ผมเลี้ยงไว้นอกอาคาร บริเวณข้างบ้าน ช่วงหน้าหนาวเนี่ย โอ้หนาว หน้าร้อนก็ร้อน แต่น้องไม่เป็นไร น้องบอกว่าสบายมาก <laughs> โอเคครับผม เช้านี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา